พันแปด สบายดีพี่น้อง เปิดภาพมากก็อยู่ บอนยามตอนยามลีเลยพี่น้องเอ้ย พอปูเฮ็ดไว้โอ้มึงสิมาโซ่ก้นโซ่ดากยังรู้ นี่ไหม โด มาพันแปดนี่ ไปอย่ามาเรียกกล้องอีกโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าวผู้ใดเปิดมายามเบ็ดไปยามมันนี่ใหม่ๆเลยบ่ะ มีหดเฮ็ดพี่น้องเอ้ยนี่ มีสงสัยถิ่มเฮ็ดไว้บ่ มายามเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย หัวอยู่ป่าสิมานบ่ ได้ว่าน้ำมันเลิก เลิกเกิดจ้ะ มือลงมายามผู้เดียวเด้อน้องน้อยลงแต้วว่าถึงมาซอยแม่ยา อู้กระปู ปลาซิวปลาซิว เอายามเอาแบบนี้เลย สบายดีเด้อพี่น้อง พอดีบังคับหน่อย พอดาวก้นขี่กระเดือนพี่น้องเอ้ยไปสิไปใส่เบ็ด ก็เลยลงมาคนเดียว โอ้ย อื้อ แต่อย่ากลัวบ่พี่น้อง ปลาซิวคือบ่ลงอ่ะชู ใจข่อยก็ตุ่มตุ่มต่อมต่อมอยู่พี่น้อง ข่อยย่านยังข่อยย่านปีงได้ดิ อย่าได้อย่ามีนะ อยู่หาบ่ร้ายปานใด ก็กระเทินค่ะ พี่มันอยู่พี่มันบ่ลงค่ะ ขออะไรเนาะ ขอดใหม่ ปลาซิว ที่จริงมันบ่ได้พวกแกะอัน ได้ปลาซิวพี่น้อง ได้ปลาซิว เห็นก่อนมัน อุ้ยกระปูตก ปูน่ะก็มีอยู่ เออ คือสิมัน ตัวแม่ จับกูเลยแม่โด โอ้ย ปิงจับหรือเปล่า นี่มันเลียมือ อืม มาโทรมาพี่น้อง ข้างหน้ามันก็มีมาท่ออยู่ปลาซิว มันมาอยู่ ปลาซิวแล้วก็ปลาอุ้ยเด้น่ะแต่โคง ปลาเค็งปลาคอน้อยน่ะมีอยู่ มันมาวนอยู่แต่ว่ามันยังบ่ลงบ่แรงผู้บ่จัก มันนี่ก็ฝนบ่ตก ปลาซิว ยังโด อืมกระปูตัวกล้ามบักไงเนี่ย ให้พี่น้องเบิ่งก่อน พี่พี่พี่น้อง สิลงไปเอามันอีกก่อน ถ้าจะเอามันได้ เดี๋ยวได้สิไปเอามาให้พี่น้องเบิ่งก่อน โอ้ยมึงก็ได้นี่แหละกูแน่ สองมือสองตีนี่ดิ โอ้ยมันลงไปอีกแล้ว ไม่ได้มันดอกพี่น้อง มันเข้าไปเลย มันย่านคนคือกัน รับขึ้นเมื่อก่อนบัดนี้ พี่พี่น้องปลาซิวมันมาท่อ พี่พี่ มันกระถากินดอกเขาคือกันถ้ามันได้กินดอกเขาเนี่ยก็โอ้ย ก็ลงอยู่ แต่ปีนี้สิบ่ได้ถ้าปีกาย กลับเมื่อเที่ยง ฟังเสียงเขียดจะหน้าห้องเพลงพี่น้อง เขาเจ้าห้ากัน เอาตัวไม้ให้น้องได้เนาะนะจ๊ะ เขาเจ้าห้ากะปิดเพลงจนว่าค่ำพี่น้องเอ้ยถ่ายบ่ได้เลย กลับมาแต่ยามตอนยามมัน เงยกลับไปเอางัวเขาคอกซอยแม่ย่าแล้วก็พากันขึ้นหันค่า ขึ้นหันค่าก็ได้ ได้ขนมอาชาก็ได้ขนม
ดู เนยนะตอน
บ่ค้ามคืออยากได้ลายแท้ลูก เบิ่พอดาวมาแล้วบ่จักพอดาวยังบ่ทันได้มาแต่ไปใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ย ค่ำเลยใครได้มีน้องเนยน้องณัชชาอยู่เป็นหมู่ ไปใส่เบ็ดปลาตามลำห้วย ให้เพิ่นไป
ไปให้เบ็ดปลาอยู่หวยบ่
อืม
ไอตู่งามไปดี
อืม
ก็เนยเลี้ยงงวกกับเนยแขวหัก หรือว่าคนอะไรจริงอ่ะ ก็อยาก แขวตัวมัน
ขึ้นเที่ยงปะ
แขวตัวมันออกมันสอดซอง
ป้าป้ามันค่ำแล้วป้าขึ้นเที่ยง ล็อกแล้วตัวทึ่งนะ ตัวนี้บ่ล็อกเลยหน่อยบ่ดาวมา จะได้พอเข้มมา
เข็ม
แม่น
พระเท้าคือพระเข็ม
ไปยังโอ้ย ขึ้นขึ้น อย่าเฮ็ดลูก มาใช่นะขอเอาน้ำหนองแม่นะใช่มาให้น้องก็ยัง
เขาเนี่ย
ขอเนี่ย
เออ
ไปย่างย่างอะไร ขึ้น เสื้อขาวชุดนักเรียนเพิ่นก็ซักไว้แล้วพี่น้องเอ้ย บอกให้เพิ่นซัก วันเสาร์อาทิตย์เอาซักไว้อะ
ซื้อมาแล้วต้องรักษาบ่
แม่นใหญ่อะเด้ ใหญ่แล้วต้องรู้จักรักษาของ แต่เฮาล็อกไว้พี่น้อง กินเที่ยง มาหน่อย สวัสดีครับ หน่อยหอยหอยหอย ติ๊งติ๊ง ยิ้มหวานให้ป้าให้ลุงมึงดูพี่พี่อ่ะติ๊งหน่อยหน่อย ยุงลาย ยังเนย สวัสดีครับเด้อ อยากจับยืน ทำแน่บางอย่างพอนะพอไปใส่เบ็ดกบ พอไปใส่เบ็ด เนย มันมีติดนักกว่านี้บ่
บ่มีป้าท้องฟ้างามบรีได้จับป่าลุงสบายดีป่าลุงทักทายสบายดีเบิดสุคนซ่องบ่าวดะซ่องสานาวันนั้นได้จับป่าลุง
อยากลง
หอกันหอกันตอนแรงๆได้จับป่าลุง ขอแคปไปนะเด้อ
สบายดีอีกรอบมึงเด้อพี่น้องไปยามปลากะ แต่จะปลาซิวน้อยนึงพี่น้องโอเห็ดปลาแดก
อาจจะไปนำบ่
แม่ไม่นั่นไม่นั่นย่านปี <laughs> ขาหนีบกระตาไว้ ย่านย่านปี
มาเอามาแหละ
ปลาคอน่ะก็แล่นจวกจวกอยู่ทางหนามันเลยมันทอนะป๊อดโถ
มันบอกว่า พอดาว
เฮายังบ่เป็นปลาหยา พอดาวมาแล้วบ่เข็มมาแล้ว มากะเฮาใครได้มีม้าอยู่เป็นหมู่ นั่น เที่ยงหน้าเขาเห็นเป็นระยะนั่นเลยบ่อนเขาไปหาเห็ดน่ะเนาะ
อืม
มันมีป่าหลายอันนี้ยังว่าบ่ได้มีป่าหลายปานใด
เที่ยงหน้าเขานะมี
อัน
มีแต่ป่านะไม่นำเนาะ
อืมคิดในใจคันแม่นคันแม่นเที่ยงหน้าพอดาวไปได้นี่โอ้บ่บ่ได้อยู่ดอกว่ะ
อืม
ได้ปลูกเรือนอยู่บ้านพู้นแหละ พาลูกอยู่ดอกมีแต่กลางป่าอันนี้มันก็บ่ได้กลางป่าปานใด
อะไรก็ มีป่าอยู่นะข้างข้างบ้านเฮาก็บ่มีป่าหลาย
แม่แต่ก็แนมแนมไปแล้วก็เห็นทุ่งนาเออ
ข้างบ้านเขาก็
มันเป็นตาย้านปานใด แต่ว่าเถียงนาภาคหัวหยัง กับเถียงนาพุ่นเนาะป่าป่าหลายเราบ่รู้ว่ายังอยู่ในป่ารกๆนะ อันนี้ยังไค
ยังใครก็เที่ยงเขาเนาะ
อืม
เสียงใครอยู่ฟ้าหัวยังเขาคนหลาย
คนหลายบ่
ลูกหลานเขาเจ้าสี่หาคน
อืม
ผมหาอยู่สองสามคนหลายแต่ว่ามันก็อยู่ใกล้ๆบ้านนะ
อืมนั่นแหละมันใกล้ๆบ้าน
เขาเลยเข้าไปแล้วอุ้ยเขาผู้เฮาย่างสุดหมู่เฮาย่านนะ
ของเขาเพื่อจะไปฮอดกับบ่แม่นธรรมดาขวางมือขวางมอง
อืมเออ
นะครับกลางคืนกับทางออกของมัน
แล้วก็หากันมาแต่ใส่เบ็ดได้จ้ะป่าลุง
ไปกลางป่าอีหลีนะเราบอกเลยว่าเราถึงสิจั่งใดเราก็บ่อยู่
มันก็บ่
สิไม่เอาขี้ยานด้วย
<laughs> ไผมันจะไปอยู่ป่า อยู่แบบห้านี่มันอยู่มันอยู่ใกล้ๆนะเพื่อนเขากันประมาณสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรนี่แหละ
อืมอืมใกล้บ้านคน
ประมาณสามร้อยเมตรพี่น้องเอ้ยแต่เพื่อนเพื่อนเขามาหาเตียงเขา
อืม
ไปดีเด้อพี่น้องถ้าก็มาจะใส่เบ็ด
กินเลยพอดาว
คันแม่นอัน
ดิโดนี่ ดิโดก็อยู่ตารางนะ
เถียงนาพ่อใหญ่ไร่นั่นก็หลายคนบ่จะว่าเถียงนาพู้นนะ
บ่ได้เตียงเขาบ่ใหญ่บ่เรื่องนี่
อืมก็หลายคนนั่นแหละเนาะ อยู่เป็นครอบครัว
โอ้ตะกี้แห่งสิว่าบอกเสียงหมาจอกหมาป่าห้องก็ดังอยู่ยามแลงมายามเดือนสิบสอง เดือนหนึ่ง
อืม
เฮาย่านเด้
ติดเพื่อนเขาอยู่นี่ มันมีแต่ป่าออกทางออกไปทนทางนี่ป่าเบิดเป็นทางอ่อนหลอนออกไปอยู่นี่คืออยู่กลางเลย
อืมช่วยเถียงนาเฮานี่บ่ได้เป็นตาย้านนะ
แบบ บ่ได้เป็นตัวย่านแต่ว่า
น้องเนยย้าน
เนี่ย แต่ปิดไฟทางในนะเฮานั่นย่าน
เจ้าเปิดไฟให้เพิ่นอีกได้ ยามกลางคืนนะพี่น้อง
ก็เปิดให้คู่มือไอ้เด็กก็จะได้ปิด
เปิดให้คุมื้อ
หนูแล้วย่านย่านนอน
นี่อะไร
นอนเที่ยงนี่นะ
มือแข่งยาเลยนอนเตียงหน้าจ้ะ
อืม บ่ต้องเข้าไปนอนนำจ้ะ
นอนเที่ยงนะเห็นกะคักได้เห็นกะย่าน
โอ้ยเมื่อกี้น่ะนอนได้ได้เนาะ
อืม
เมื่อกี้นะพี่เพิ่นพากันนอนอยู่ยามมันร้อนอีหลีหรอ อันนั้น
ฮัทซาบัด
อันนั้นให้น้องนั่นน่ะไม่
กิน
โอ้ลืมเสียบโคมเสียบโคมก่อน
ทราบนี่
แคบโคม
โทรกับเบิดบ่
ฮัลโหลขอแคบแน่ จับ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 
นี่โคมเหรอวะยังไงกันบ่
เอออยู่ในเฮือนถั่วเห็นบ่ เออ
แคบตัวไหนตัวนี้
อืม
โอ้มือถ่ายคลิปให้ได้เบิ่งได้บ่มื้อนี้
อย่าไก่น้องเลย
หกกิโล
ฮะ เนี่ย
เดี๋ยวพูดที่ถ่ายคลิปให้ไปลุงเบิ่งได้บ่มาหกกระดอกสั้นกระสั้น
ตายตัวมันบ่สั้นพี่เนาะ
แบบเที่ยงหน้าข้าเจ้าน่ะล่างสีเขียวน่ะป้อผู้ยานล่างสีฟ้าเนาะ
อืม
ถ้าหลุดยานเนี่ยไปก็มีแต่อุ่มเนี่ยไปก็มีแต่อุ่ม
มีแต่ตา
มีแต่ป่า
อะไรพี่น้องเอ้ยเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสบายด
บ๊ายบายสบายดีป่าลุ
ี
ง
บาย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 ปลาลุงเร็วบายบายปลาลุงบาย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 เร็วบายบาย บายบายนะจักเด้อ บายบายจุ๊บบายเลยจุ๊บบายเห็นอะไรจุ๊บบายสวัสดีครับเด้อ สวัสดีครับเออสวัสดีครับ